ก็เข้า Search Google Drive Download
เกินเนี่ยแมวฟอ
ก็เข้าไปดาวน์โหลด
เกินฟอเลย
เป็นบุคคลธรรมดา ก็ยอมรับที่จะมีฟีเจอร์นี้
หวานกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยอ่ะ
เอย
อืม
วิววิวขอกล่องเมื่อกี้หน่อยคุณเอกกับคุณนั้น
ก็จะติดตั้ง Backup Sync
เกือบสองบาท
วิวขอแบบเมื่อกี้หน่อยมาถ่ายรูปขอใบใบพิมพ์มาครับใบใบที่ตีราคา
คือตัวนี้
ยังไงวะ
เราก็รันเลย
ไอเป็นหนึ่ง
ตั้ง
อ่า
ไหนวะเนี่ย รู้สึกว่า อื้อหือ หวานมาก
อะไร
ธรรมดา ธรรมดาหวานมากเลย
ไม่ขึ้น
ป๊อปคุณอ้อยเขาบอกให้ป๊อปขึ้นไปเป็นบรรทัดใหม่ เอ้ยขึ้นไปเป็นบรรทัดเดียวกันละกันค่ะ ตรงข้อมูลอ้างอิง
นี่มันจะมีหน้านี้ขึ้นมา คลิกสแกน แล้วก็ sync ก็เข้าอีเมลเราที่ใช้ ของเรามันใช้ทีม
เราเนี่ย
ก็ไม่น่าเชื่อไปถ่ายรูป
วุ่นวายอ่ะวุ่นวายกูอ่ะ
SOFFSET Marketing
ไม่ใช่ กฎหมายต้องมาเรียนแล้ว
อ่ะวิวครับวิวอันนี้อ๋อใส่
L J T ใช่ค่ะ
password ใช่ไหมครับ โอเคทีนี้ว่าเดี๋ยวตอนที่มันจะ sync กับ
สงสาร
sync กับตัวที่หน้าเดสก์ท็อปใช่ไหมนะครับเออแล้วก็เมื่อกี้
อ่าน
My Comment บอกว่า Google Drive อ่ะทำให้ Drive C เต็มอ่ะ
ก็
มันน่าอาจจะเลือกอะไรผิดหรือเปล่า
แบบเลือกไปให้มัน sync ที่ไดเดียว
อ๋อ อ๋อหมายถึงว่าอย่าให้มันไปฝังใน Drive D ใช่ไหมคะ
เปลี่ยนไปฝังในไดดีแทน
อ๋อลองระวังโอเค
อ้าวทำไมขึ้น ซี ดี อะ ของไมค์มันเป็นไดไหนอะ ตัวนี้เหรอ ทำไมมันมีช่องเสียบ ซี ดี อะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวอ่าของไมค์เป็นได E ไม่มี select ก็คือเลือกจะฝังในได E ไม่ดิ อันนี้มัน sync
มันมันคืออะไรบ้างคะลองอธิบายในคลิปหน่อย มันมันคืออะไรเดี๋ยวเผื่อให้คุณนัทเขาดูด้วยไงเดี๋ยวคุณนัทให้คุณนัทเขาเข้า
อ๋อ
Google Drive ด้วยมันคืออะไรมั้งคะเนี่ย
อันนี้คือเลือกมาให้มัน sync กับ Drive D แทนนะคะ เพราะ Drive C มายมีน้อย ให้มัน
อ๋อคือตอนเนี้ยจะไม่ sync อ่ะเดี๋ยวเครื่องตัวเนี้ยจะไปใช้เครื่องอย่างอื่นแล้วจะ format ทิ้งอะไรไงคือจะแค่คัดลอกข้อมูลเก็บไว้เฉยอย่างเงี้ยคือยังไงก็ต้อง
อ๋อ ก็
sync ใช่ไหมต้อง sync ใช่ไหมคะอ๋อโอเคเอามาเป็น
ใช่
ไฟล์ส่งมาแล้วค่ะเดี๋ยวก็ที่เขาโอนมาจำมาแล้วก็เดี๋ยวรีบส่งมาประจำ
ไม่งั้นมันก็จะไม่ขึ้น อืม เราค่อยมาอันนี้เลือก sync folder ได้ หรือจะ sync รวมทั้งหมดเลยก็ได้ อย่างอันนี้จะ sync ทุกอย่างที่อยู่บน Google Drive อะ
ป๊อปแล้วพี่
เพื่อที่จะอัปโหลดเข้ามา
อ๋อโอเค
แต่อันนี้จะ sync แค่บางโฟลเดอร์ก็ได้ เหมือนเราใช้งานแค่บางโฟลเดอร์ เราก็ sync ออกมาใช้
อ๋อโอเคอันนี้คือ
หน้าแค่บาง
sync ทั้งไดร์แต่ว่าอย่างอันเนี้ยถ้า แปดสิบเก้าจุดแปด กิกเนี่ยถ้าเรา sync เนี่ยหมายถึงว่า
มันจะมาที่เครื่องเยอะ
มันจะฝังไว้ที่นี่ด้วยเพื่ออะไรเพื่อการทำงานที่เร็วใช่ไหมคะ
ใช่ เหมือนแบบเวลาเราอัปโหลด อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเข้าได้เลย
อย่างนี้อย่างนี้เนื้อที่ในฮาร์ดดิสก์ก็จะถูกกินไป
ค่ะ ใช
แปดสิบ่เก้าจุดแปด กิกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ก็เลยเหมือนถ้าป๊อปทำ ป๊อปก็จะ sync เป็น
sync ดีกว่าถ้างั้น sync แต่ว่าเราไป
บางไดรฟ์
sync ไดร์ที่มันว่างๆอ่ะโอเค
อ๋อ
ค่ะ
งั้นได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะแต่เราจะ sync แค่บางไดร์ก็ได้อย่างนี้สมอ่าสมมุติว่าแอดมินมีห้าคนก็เราก็
บางโฟลเดอร์
sync แค่เฉพาะแอดมินคนนั้นก็ได้หรือว่าอาจจะมีโฟลเดอร์รวมหนึ่งซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่ใช้งานเอ่อพวกข้อมูลทั่วๆไปที่ใช้ส่วนรวมอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ อย่างถ้าสมมุติอย่างแอดมินไม่ได้ใช้งานส่วนของคุณแจ็คเลย ส่วนของป๊อปเลยก็ไม่ต้อง
ค่ะ
sync อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราจะไม่ sync เลยเราจะมาจากเซิร์ฟเวอร์โดยตรงทำได้ไหมคะ
เซิร์ฟเวอร์โดยตรง ทำได้ไหมหมายถึง
โดยที่เราไม่เปลืองเนื้อที่ในฮาร์ดดิสก์อะได้ไหม
อืม ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเขาก็จะแบบ เหมือนแบบเราโยนข้อมูลไปไม่ถึง
มันจะช้ามันจะช้าใช่ไหม
อืม มันจะไปไม่ถึงอะค่ะ เหมือนมันก็ไม่ได้ sync ไว้ มันก็เหมือนไม่ได้ connect กัน
เหรอแต่ว่ามือถือมันไม่ต้อง sync แบบนั้นมือถือมันเก็บไว้ใน cloud เลยนี่
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันมีกินพื้นที่ในไดรฟ์ด้วย
อ๋อโอเคโอเคได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้โอเคขอบคุณมากครับแล้วพี่ๆทางนู้นเขามี Google Drive กันหรือยัง
อือ ไม่ทราบเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลองให้วิธีให้เขาไปลงกันนะเดี๋ยวเขาจะได้เก็บข้อมูลใน Google Drive ด้วยขอบคุณครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือให้มาย sync เฉพาะของมายใช่ไหมคะ
ก็ตอนเนี้ยมายต้องการจะเอาข้อมูลเก็บใส่ Google Drive ไงเพราะว่ามายจะเปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอเค อืม มาย มายเก็บเข้าแค่แฟ้มมายก็ได้เนาะ
อืมมาเก็บข้อมูล
จะ โอเค
ป๊า
ค่ะ
เครื่องตัดสติกเกอร์มาแล้ว
<chuckles> สติกเกอร์ยังไม่ได้พิมพ์เลยค่ะ <chuckles>
อ่าไม่เป็นไรบอกเขารอแป๊บไอ้นุ้ยพาพี่ก็เดินเข้าไปข้างในนู้นเลยค่ะไปให้ไปเตรียมจัดวาง test เครื่องเลยไปเข้าไปก่อนเดี๋ยวป๊อปทำ Google Drive แป๊บนึง
โอเค ค่ะป๊าป๊า ขึ้น ใช่อะ รอมัน sync หน่อย อย่างอันเนี้ย แค่โฟลเดอร์เดียวมันไม่ค่อย ไม่น่าขึ้นนะ
SOFFSET มา
sync อยู่เนี่ย หมุนติ้วติ้วติ้ว
อุ้มเหรอ
อืม ก็รอจนกว่ามันจะ sync เสร็จมันก็จะขึ้นแจ้งมา ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ